สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยน ไฟหน้ากับ ไฟเลี้ยว ร้อยยี่สิบห้า ใหม่ครับ ผมก็ไปเบิกมาใหม่ครับ แล้วก็จะมาทำการใส่เลยนะครับ เริ่มเลยครับ
ครับ เราก็จะมาทำการ แกะชุดเฟรมหน้าออกนะครับ ผมก็แกะออกนิดนึงนะครับลองขันออกขันออกนิดนึงครับ ไม่ออกวะ ช่างช่างมันทางนี้ครับ นี่อีกสองตัวครับ นี่อีกตัวครับ ดึงออกนะครับ เบาๆนะครับเบาๆ เอาออกหรือถอดปลั๊กครับ นี่ครับ โอเคครับหลังจากที่เราถอดเสร็จแล้วก็ จะมาทำการ เปลี่ยน ใหม่นะครับ แล้วผมจะให้น้องผมถือกล้องครับ โอเคครับ แล้วเราก็มาขันน็อตออกเลยนะครับ ตรงนี้เบอร์แปดนะครับ ผมหาอะไรห้องก่อน ขันเลยนะครับ เบอร์แปดนะครับ นี่ ขอดูออก วิธีการออกนะครับ เรากดลงไปนะครับมันจะมีล็อก เห็นล็อกไหมครับ มันจะมีล็อกตรงนี้นะครับช่องใหญ่ๆครับเรากดลงไปครับ แล้วก็หมุนครับ ก็ออกมานะครับ เอาไฟแล้วก็ดึงออก ดึงออกแบบนี้นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวครับเราก็ใช้ไขควงขันออกครับ ขันออกอีกข้างครับ ค่อยๆขันนะครับ หลังจากที่เราขันเสร็จแล้วครับเราก็มา มาทำการประกอบ หลอดไฟใส่อันใหม่นะครับ เหมือนเดิมครับ มันจะมีล็อกตรงนี้ครับตรงหลอดไฟนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ตรงล็อกตรงนี้ ก็ตรงล็อกนะครับ จะได้แบบนี้นะครับ มือไปไหนไม่ได้ครับถ้าเขาล็อกมันแล้ว ผมเอาตัวนี้ออกก่อน ต่อไปก็สายไฟครับ เหมือนเดิมครับเราหาล็อกครับ นี่ครับล็อกครับ แล้วก็ หันใส่ตัวนี้นะครับ ให้ตรงล็อกนะครับ โอเคครับหลังจากที่ผม พยายามอยู่แสนนานครับกว่าจะได้ครับ ได้ก็จะน่าละตาแบบนี้นะครับ เราก็จะมาทดสอบดูครับว่า จะใส่ได้จะไฟจะติดไหม เสียบเลยนะครับ ตารถครับ ตารถครับ โอ้ ใจเย็นนะครับ โอเคครับไฟติดปกติครับ แล้วเราก็มาต่อที่ไฟเลี้ยวนะครับ ต่อครับต่อที่ไฟเลี้ยวนะครับ
โอเคครับ
ไฟเลี้ยวเรา เออผมลืมดูว่าว่า เราก็ขันเข้าไปก่อนนะครับ โอเคครับ ขันน็อตเลยนะครับ ขันน็อตไฟเลี้ยวครับ โอเคครับขันเสร็จก็มาตามลักษณะท่าทางแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ อีกข้างก็เหมือนกันครับ ขันเหมือนกันเลยครับ นะครับ เราก็จะมาใส่ไฟหน้าเลยครับ เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเสียบไฟเลี้ยวนะครับเราต้องไป ตาดูอีกครั้งครับว่า เปิดไฟเลี้ยวดูครับว่าข้างไหนทางขวาครับข้างไหนทางซ้ายครับ ผมขออนุญาตใส่แป๊บนึงนะครับ เอาไป โอเคครับ มาแล้วก็ใส่เสร็จไปที่เรียบร้อยครับ ผมใส่ผิดครับ เราต้องใส่ ไฟหน้าก่อนครับจึงจะมาใส่ไฟเลี้ยวครับ มันจะมีตัวล็อก นี่ครับ ตัวล็อกนี่นะครับ ไม่ให้ขยับครับ เราก็จะมาทำการประกอบไปนะครับ เสร็จแล้วครับ อย่าลืมนะครับ น็อต ตัวนี้ครับ เบอร์แปดครับ ขันเลยครับ ครับ คันพิด้านครับ คันพิด้าน โอเคครับ เสร็จครับ เราก็จะไปทำการประกอบอะไรครับ โอเคครับ เราก็จะมาต่อสายไฟเดียวนะครับ ก็มาสตาร์ทดูก่อนครับว่า เรา ใส่กลัวใส่ไม่ถูกครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่ครับ แล้วก็หมุนครับ เสร็จครับ เสร็จไปที่เรียบร้อยครับ แล้วก็ประกอบคืนเลยนะครับ เราก็ทำการ ทำเสร็จไปที่เรียบร้อยครับ นี่ครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ